ครับสวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยแล้วครับเนาะมาตามตามช็อตเด็ดของเสี่ยหงวนครับเพิ่นว่าเพิ่นไปอยู่ขอนแก่นเนาะครับเนาะว่าปู่นำไปบอกฮอดเลขถึงบ้านนะครับเด้อสามตัวครับมาติดตามฟังจากปากเสี่ยหงวนครับว่าเพิ่นจะอ่าปั่นแนวทางตัวใดกับติดตามฟังไปพร้อมๆกับทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ ครับสวัสดีครับเสี่ยหงวนครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ เอฟ ซีครับ
ครับโอ้เป็นไดน้อไปไสมาน้อ ครับ
เออวัน อาทิตย์ก่อนเนาะ
ครับผม
กลับไปหนองสองห้องเมืองพ้น
ครับผม
ไปบ้านแฟน
ครับ
ไปก็เลยไปอยู่หันเจ็ดมือ
อืม
ไปวันที่เจ็ด กลับขึ้นมาวันที่สิบสามฝนตกค่ำมืดทาง ขี่รถมามืดฟ้ามัวหมอก
อืม
ไปอยู่หัน เจ็ดมือนี่ ก็ มี ไปนอนฝันคืนหนึ่ง
ครับผม
ฝันว่าเกี่ยวกับปู ตาปูชีพเขาอยู่หอเฮานี่ล่ะ
ครับ
ไปหา
อืม
ไปหาแล้วก็เพิ่นก็ได้ถามสารทุกข์สุขดิบว่าเรียกไปก็เอา เอาข้าวต้มขนมไปขายแล้วตลาดนัดน้ำนะ
ครับ โอ้
ไปนี่นี่ได้อยู่หลายมือ
ปู่สิเหลือตนบ่ฮึครับ
เออผู้เรียกว่าเว้นได้ขายของพระท่านถาม
โอ้
พากัน ได้ ยังเล็กยังน้อยบ่โอ้ยขายของได้จะค่าน้ำมันรถเพิ่นก็เว้าไปนะ
โอ้ ครับ
ของ ก็ เมียบ้านเฮาซาว่าซั่นเพิ่นบอกกันนะ
ครับผมอืม
ท่าน ขายได้ซ้ำนั้นหนึ่งว่าซั่น
ปู่บอกให้เมียบ้านซาติ
เออผู้บอกให้เมียว่าซะคันท่านก็สิเมียก็ ผู้ก็สิบอกเรียกอยู่ดอกจักจักสามตัวว่าซั่นว่านั่น
ครับ โอ้
อยู่ในความฝัน
ครับ
นอนอยู่บ้านเมีย ฝันขึ้น วันที่ สิบสองนั่นล่ะ ขึ้นฝัน
เอ๊ะ
วันที่สิบสองครับ
ครับ เห็นลูกหลานเนาะ เห็นลูกหลานไปขายของสิแม่นเหลือโตนบ่ปู่ฮึ
รู้ตนนั่นน่ะที่เพิ่นค่อยว่าจั่งซั้น
ครับ
อืม
เพิ่นก็เรียกว่า ท่าน ได้ที่ค่าน้ำมันรถก็ เมียบ้านว่าซั่น
โอ้
เมียก็ไปไปหาซื้อ ซื้อเลขเอาซะว่าซั่นว่าบอกกัน
ครับ
ก็เลยเอาตัวได้แล้วปู่เลข ว่าซั่นอยู่ในความฝันถามเรา
ครับผม
เราก็เลยว่า สองศูนย์สองว่าซั่นเนี่ยก็บัดนี้ตัวก็เรียกฟังบ่คัก
อืม
ตัวก็เรียกว่าแม่นหยังก่อนล่ะปู่เราได้หายนี่คือบ้านเราศูนย์เอ้ายังบอกเลยยังว่าสองศูนย์สองสั่นบอก
เออสองศูนย์สอง
เออ
สอง
ได้แล้วก็ก็เฝ้าเมียเด้อว่าซั่นว่าน่ะ
ศูนย์
บอกน่ะอยู่ในความฝันน่ะ
สอง
ครับ
เสี่ยหงวน
สองศูนย์สอง
นั่นล่ะตัวเราบอกก็คือสองศูนย์สองเราบอกตั้งสองเที่ยวหมดเลยเที่ยวแรกของเป็นฟังบ่คักกันนะ
ครับ
เรียกเรียกหืออีกเรียกถามอีกว่า
โอ้
แม่นตัวแรกก่อนล่ะปู่เราก็ยังว่าสองศูนย์สองมาสั่นว่านั่น
อืม
เราห้องใส่เราส่วงศูนย์ขนาดนี้บัดนี้
โอ้ ครับ
ไปจัดเลยพี่น้อง เอฟซี
นั่นล่ะ
ฝันได้จักคืนแล้วครับนายหงวน
ฝันแต่ที่ขึ้นวันที่สิบสองครับ
โอ้
มากขึ้นมาแรกวันที่สิบสามบัดนี้เจ้าของมาบ้าน
ครับ
นั่นล่ะก็ยังว่าฝนตกค่ำวันที่สิบสามจากเมี่ยงพ้นมาฮอดอุดรมาว่าฝนตกค่ำ
อืม
การฟ้าไม่ฝนไม่
อื
นั่นล่ะ
ม
เอฟซีคันถาแนวเราบอกฟ้ามาเนี่ยเฮ้ยเราเสียฟ้ามาให้บอกกันพวกกัน เอฟซีทั่วประเทศก็บ่จัก
ครับ เพราะว่าแอดก็อยู่ทางพี่เบิดเนาะครับเนาะครับ
เออ เออพวกกันแอดมินก็อยู่แต่พี่หมด
ครับผม
เราเลยบอกว่าได้แล้วฟ้าเมียว่าซั่นว่าน่ะ
ครับผม
ก็สิฟ้ามาบอก เอฟ ซี พวกแอดมินบอกพวก เอฟ ซี ทั่วประเทศตัว
ครับผม
ในความหมายของเรา
เทิงไปขายของอยู่พู้นก็เหลือโตนลูกศิษย์ลูกหา
เออ เออ
ลูกหลานเนาะ เพราะว่าก็เคยขับรถขับลาให้เพิ่น
เออเคยอุปถากเราอยู่
อุปัฏฐากเพิ่น
ตลอดนะจ๊ะ
ครับ อืม โอ้ แต่ไปหัวแต่ฝันเห็นเลานี่ติครับ
เออจะไปเขาจะไปไปที่หาขึ้นยังจะค่อยฝันเห็น
ครับผม อื
แล้วก็ยังว่าเราบอกไอ้
ม
เราเราบอกเลยแล้วเราเลยบอกว่าให้เฝ้าเมียว่าซั่นว่าน่ะ
ให้ฟ้าวเมีย
เออคำว่าเฝ้าเมียนี่เฮ้ยเป็นเจียวแกก็สิมามาหาบอกแอดมินมาให้มา
อืม ครับผม
มาส่งข่าวพวก เอฟ ซี ฟังว่าจาก
โอ
เดียวเนี่ย้ แล้ว
ความหมายของเสี่ยเพิ่นตี
เออ
ตีตัวเลขให้รึ ฟ้าวมาให้ส่งข่าวว่าซั้นบ่ครับ ย้านบ่ทันเนาะ
แม่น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 
ครับผม
นั่นแหละไอ้ว่ามาแล้วมื้อนั้นฝนตกค่ำก็เลยมื้อวานนี่ก็เลยบ่ได้มาวันที่สิบสี่เนี่ยมามาฮอดเช้าวันที่สิบสี่เด้
ครับ ครับ โอ้ ครับผม
มามาฮอดตีตีสามอะไรบ่
ครับ
ฝนตกค่ำก็เลยบ่ได้มาแต่ว่าแต่มีเวลามามื้อนี้มาหาปู่หมายถึงว่าก็เลยมาบอกกล่าวพี่กล่าวน้องในทั่วประเทศนั่นล่ะ
ครับผม ครับ มาก็มาถูกมื้อสันวันดีพร้อมเดะครับนี่
บ่
ครับ เป็นมื้อปู่นัดหมายให้ไปยก อ่า เสาประตูโขง
โอ
ครับมื้อวันที่สิบห้า
้ เออ
ครับ
โอ้แม่นแม่นแสดงว่า
ครับ
ที่มาให้เขาจักความหน้าเพียงตากันหมดทั่วประเทศเนาะนี่เนาะ
ครับ ก็อาจเป็นไปได้เนาะครับเนาะ
เออ
ครับ
แต่ลองมึงเด้อ
ครับ ซุมื้อนี้เสี่ยขายอันใดแหน่เกาะครับซุมื้อนี้
ขาย
อ่า กิ
มีกรอบกับโรตีกรอบ
โอ้ มี
แล่นขายตามตลาดนัด
ครับผม คันแม่นลูกค้าสั่งบัดนี้ก็สิส่งให้เพิ่นบ่ล่ะครับ
ส่งทั่วประเทศคือเอา
ครับส่งทั่วประเทศคือเก่า
ครับ
ครับ ก็มีหยังแหน่เกาะครับ
มีโรตีมีกรอบ
โรตีมีกรอบ
ครับโรตีกับโรตีกรอบมีกับมีกรอบ
แต่ว่าถ้ากินซ่อมกินโอ้แซ่บอีหลีเดะครับ
แซ่บครับผม
ครับ เพิ่นเฮ็ดเองเนาะครับเนาะ
เฮ็ดเอง
ครับ
สั่งได้จากทางช่องนะครับ
เฮ็ดเองทอดเองผัดเอง
ครับ
เบอร์โทรด้านล่างนะครับ
อืม
ครับ สั่งได้ก็ได้ครับ
เออ
สั่งแบบว่าทางช่องมาก็ได้ครับ
เออขั้นนี้ เออสั่งสั่งมาทักทั้งซองก็ได้เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวให้ทั้งซองจัดให้อีกก็ได้
ครับ ให้เพิ่นสั่งทางเสี่ยหงวนได้ครับ เบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรของผมก็คือจังศูนย์แปดหก
ครับผม
สองสามสาม
ครับ
หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์
ครับ อันนี้เบอร์โทรของเสี่ยหงวนเพิ่นนะครับเด้อ ครับ ผู้ใดต้องการ อ่า ขนม ครับ
โรตีมีกรอบ
โรตีมีกรอบแซ่บครับ ก็สั่ง โทรสั่งทางเสี่ยหงวนเพิ่นได้ เพิ่นส่งให้ทั่วประเทศครับ
ผัวกินแซ่บคนเมีย
ครับผม โอ๊ย อืม ครับ <laughs> ผัวกิน อ่า ผัวกินก็ยิ้มแย้มเนาะครับ มันแซ่บครับผม <chuckles> ครับ
เออเสียบเสียบตัวถึง
ครับ อ่าก็
นั่นล่ะอย่าลืมเด้อตัวเอ่อความฝันกับมาเว้าสู่กันฟังนี่ล่ะ
ครับ
กับปู
สองศูนย์สอง นี่เนาะครับเนาะ
สองศูนย์สองคือปูปณิมิตบอกได้ความฝันเลยล่ะได้เป็น้ตัวซ้ำทั้งสองเทียเลยล่ะเทียแรกเกี่ยวของกับความญาติมันบ่คัก
โอ ครับ ครับผม
ก็เลยว่ามันตัวไหนก่อนล่ะปูเราได้ศูนย์เลยว่าเราเลยว่ายังเรายังว่าสองศูนย์สองว่าซั่น
โอ
ได้แล้วหิเมียว่าซั่นว่าน่ะ
้ ครับ โอ้ ได้แล้วหีเมีย
เออ
อืม สองศูนย์สอง
เออ
เด้อครับพี่น้อง
เออนั่นล่ะ
ฟังเบิ่งดีๆครับ
เลข บ่งามมาเลขตัวนี้ก็จะไปไปหยิบจับลอตเตอรี่ไปเด้ผู้ละใบสองใบมาหาโชคหาหมาน
ครับ ครับ โอ้ มันก็งามเดะครับ ก็เป็นเลขทะเบียนรถปู่คันแดงเดะครับสองศูนย์
ตัวกันเนี่ยโอ้แม่นอีสองศูนย์ตัวแม่นตัว
ครับตรงกันดีเออ ครับ
เออโอ้แม่น
โทรไปบอกนะครับ
ครับผม
แม่นอยู่ดอกว่าซั่น
ปู่นำไปบอกเสี่ยหงวนฮอดขอนแก่นเด้อครับ บ่ธรรมดาครับ
ครับ
ก็ไปพิจารณาเบิ่งครับ
นั่นล่ะพอพอดีเราบอกแล้วเราก็เลยว่าปู่บอกแล้วหิเมียว่าซั่น
โอ้ ครับ
เมียก็สิสิมาบอก เอฟ ซี ตัวฟังว่าให้ให้มาบอก
ครับผม
เอฟ ซี ตัวในความหมาย
ให้ ให้ฟ้าวมาส่งข่าวเนาะครับเนาะ
เออว่ามาส่งข่าว
ครับผม มันก็สิได้รู้กันทั่วถึง
เออทั่วทั่วประเทศอันนี้ก็ของให้ว่านิมิตของปู่แหละไป
ครับ ครับผม ครับ เป็นนิมิตของปู่เลย
มาได้เป็นตัวปานนี้
ครับผม ตามที่จริงอ้ายเขา เลาก็บ่คันสิได้แก้ความฝันให้ฟังเดะ
แม่นครับ
เออ บัดนี้ โอ้ คือสิเป็นดลบันดาลของปู่เนาะ แม่ครูก็เลยบอกว่าไป ไปทำคลิป อ่า อ้ายเพิ่นแหน่ครับ
เออ
อาจสิเป็นปู่ดลบันดาลให้มาออกคลิปก็ได้
แม่นแม่น
แม่นครับ
ครับ ตามที่จริง
เออ
บ่แน่เดะบ่แน่เดะครับ
อ้ายเลาสิบอกมื้อนี้ครับครับผม
เออว่าแน่ว่า
ก็บ่แน่ครับ เพราะว่าเป็นตัวเลขของรถทะเบียนรถคันแดงปู่เด้อครับ
ของมันนี่ ต้อง
ครับผม
เสี่ยงโชคไว้ว่าเฮาเฮามีโชคมีหมาน
ครับผม
นั่นล่ะต้องเสี่ยงโชค
ครับ ก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ
เออยึดไปหาไว้ ความฝันอันอันนี้ความฝันนั่นน่ะ
ครับผม โอ
แต่ว่าฝัน้ตามที่เก่ามากก็คือว่าบ่เข้าสามกับเข้าสอง
ครับ
นั่นล่ะ
ครับ
งวดก่อนงวดก่อนหน้านี้ไปงวดมันออกอีหยังศูนย์ห้าเก้าเฮืออันเฮือเฮือหนึ่งเก้าห้าก็ก็ เพิ่นบอกสี่เก้าห้า
ครับผม
มันก็มันก็เลยออกเก้าห้านี่
โอ
ผิดแต่หลักร้อย
้ครับ แต่ว่าเสี่ยหงวนเพิ่นฝันเห็นปู่ยามใดเพิ่นฝันแม่น
แต่ว่างวดนี้คือว่าสิบ่ผิดหลักร้อยคือว่าสิเทิงหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยงวดนี้
ครับผม อืม
ตรงเป๊ะทั้งสามตัวละเพิ่นว่าพอปูเราศูนย์แล้วหายแล้วว่าแนวว่า
ครับ โอ้
เอายังก็ยังว่าสองศูนย์สองยังบอกแล้วเด้บอกแล้วก็สิเฝ้าเมียว่าซั่นว่า
โอ้สิฟ้าวเมีย
เออเมียกับเมียจากขอนแก่นมาอุดรพี่ล่ะว่าบอกอยู่นั่น
ครับ ศูนย์สองศูนย์กลับก็บ่ยากกันเนาะกลับฟ้าวเมียนี่ก็สองศูนย์ศูนย์สองนั่นแหละครับแม่นบ่
เออ เฝ้าเมียว่าซั่นว่าแต่ว่าเฝ้าเมียก็กลับเมียนี่ล่ะว่าซั่นไป
ครับผม ครับผม
เออ
เออ ครับอ่านี่แหละครับเป็นแนวทางของเสี่ยเพิ่นก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ให้แนวทาง เอฟ ซีครับคันเพิ่นอยากคันฟ้าวอยากขนมนี่มาหอปู่ก็ได้กินเด้อเนาะครับเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ ได้กินเพราะ
ครับ
ตั้งอยู่นี่เป็นหลักเลยล่ะ
ครับตั้งอยู่นี่เป็นหลักนะครับผู้ใดอยากกินขนมอิหยังก็ครับ
ครับ โรตีหมี่กรอบครับ
โรตีมีกรอบซื้อไปฝากลูกฝากหลานฝากผู้ใดก็ได้ครับ
ตั้งจังหวัดได้เหมือนละ
ครับอ่าขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสำหรับแนวทางของเสี่ยหงวนนะครับเด้อครับ
ครับสวัสดีครับ ตัวนี้แม่เนี่ย
ครับตรงกันเลยครับโอ้ยครับ
เนี่ยตัวนี้สองศูนย์สองแม่ เบิ่งดูเอ
ตรงคักต้รงแน่ครับ
ยเบิ่งดู
เบิ่งเอาเด้อ
ตัวหน้าเพิ่นก็พอดีเลยเนี่ย
ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ครับ
เรียกฝัน
ครับ
เนี่ย
เสี่ยหงวนเพิ่นฝันเนาะครับเนาะเพิ่นฝันว่าปู่ไป
เกี่ยวกับเลขสองศูนย์ศูนย์สอง
ครับผม
นี่ละ
ครับ โอ้ มาสี่ตัวให้พร้อมครับ แนวอ่าเสี่ยเพิ่นไปอยู่บ้านแฟนเนาะครับเนาะไปปู่ไปเข้าฝันบอกเลขเนาะครับเนาะให้กลับขึ้นมาบ้านสองศูนย์สองเด้อพี่น้องเด้อครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อันนี้คือเป็นตัวเลขของเสี่ยหงวนตามที่จริงเพิ่นจะบ่ออกคลิปเนาะครับเนาะบัดนี้แม่ครูจักกันไดบุไปเลยบอกให้ยิ้มไปทำคลิปอ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นก็ให้แนวทางมาตัวนี้นะครับเด้อสองศูนย์สองครับสองศูนย์สองเด้อครับเด้อครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับครับทางช่องเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยกราบขอสวัสดีครับ